สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ไกด์เขาไปลงทะเบียนซิมเพื่อเปิดเบอร์ใหม่มาแล้วนะ
จริงดิ แล้วเป็นยังไงบ้างอะ
ข้อมูลของเราจะถูกปกป้อง ปลอดภัย ไร้ปลอมแปลง เขาจะตรวจสอบอัตลักษณ์ของเราก่อนเปิดใช้งานซิม ป้องกันการปลอมแปลงลงทะเบียน ระบบจะลงทะเบียนโดยส่งข้อมูลของเราไปยังค่ายมือถือโดยทันที ไม่เก็บข้อมูลของเราไว้ที่จุดบริการ
แชะแชะลงทะเบียนซิมมั่นใจ ไร้ปลอมแปลง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านรองก่อกิจด่านชัยวิจิตรค่ะ รองเลขาธิการกสทช สายงานกิจการโทรคมนาคมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านรองคะแอปสองแชะคืออะไรและมีที่มายังไงบ้างคะ
ครับ มันเป็นแอปที่เอาไว้ให้ลงทะเบียนซิม ซึ่งที่มาเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ตอนนั้นเนี่ยประเทศเราไม่มีการลงทะเบียนซิมเลย มีปัญหาเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด การขโมยเบอร์ พอขโมยเบอร์ไปได้ก็เขาขโมยเบอร์กันยังไง สมมติคุณมีเบอร์ ผมก็ไปแจ้งที่โรงพักว่าผมชอบเบอร์คุณเนี่ย
อืม
ผมก็ไปแจ้งโรงพักว่าผมทำซิมเบอร์นี้หาย
ค่ะ
เพราะคุณไม่เคยลงทะเบียน ผมก็เอาใบแจ้งความอันนั้นไปที่ช็อป และผมก็ได้เบอร์คุณมาเป็นของผม
อืม
เงินที่อยู่ในซิมคุณก็มาเป็นของผม มีแต่เรื่องวุ่นวายไปหมด
อืม
ผมบอกเอางี้ละกัน งั้นเดี๋ยวผมทำแอปตรงกลาง ในนามกสทช.และเราคือสะพานเชื่อมให้กฎเนี่ยกับความเป็นจริงเนี่ยมันมันไปได้ ช่วงนั้นนะครับ ระหว่างที่เราจ้างแอปให้แอปผลิตไป เราก็เรียกโอเปอเรเตอร์มานั่งคุย พี่ไปเอาซองทั้งหมด ให้เปลี่ยนเลขมีบาร์โค้ดด้วย
อืม
ซึ่งเขาต้องใช้ สองสาม เดือนทำงานล่วงหน้า พอคุยเรื่องนี้ได้เสร็จปุ๊บ ใช้ฟอนต์เดียวกัน ขนาดบาร์โค้ดเดียวกัน ทุกเจ้าโอเค แอปเสร็จพอดี ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นสองแชะ แชะแรกก็คือแชะบัตรประชาชน
อ๋อ
แชะที่สองก็แชะที่สองซิม
อ๋อค่ะ
ก็จะได้ทั้งบัตรประชาชนก็ไม่ต้องทำสำเนาละ ซองซิมก็จะมีเบอร์ละ เพราะนั้นมันเกิดขึ้นอย่างเราเขย่าทุกอย่างมาคิดแล้วว่าข้อขัดข้องของผู้ให้บริการคืออะไร ข้อขัดข้องของประชาชนคืออะไร ภาครัฐต้องการอะไร
อืม
ณ วันนั้นเนี่ยในปี ห้าเจ็ด เนี่ยเราแคมเปญบอกว่าคุ้มครองเบอร์ของคุณเงินของคุณนะครับ แต่หลังจากนั้นพอเราทำมาอีกสักพักใหญ่ๆ พอเข้าปี หกสิบ ปัญหาก็ยังมีอยู่ในลักษณะแอบเอาบัตรคนอื่นไปลงทะเบียนซิม เราก็พัฒนาระบบขึ้นมาเป็นระบบสองแชะอัตลักษณ์
ค่ะแล้วอย่างความปลอดภัยเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนอะคะ
นี่คือเรื่องแรกที่เราคิดตั้งแต่ตอนสองแชะเวอร์ชันแรกเลย อย่างแรกเลยเวลาเมื่อก่อนเนี่ยคนไปทำธุรกรรมถ่ายสำเนาเราไม่รู้ว่าคนที่ทำสำเนาเนี่ยแอบทำสำเนาเพิ่มไปอีกหรือเปล่า
อื
เพราะทำสำเนาเสร็จเราเซ็น เขาแอบทำสำเนาแล้วเขาก็ปลอมลายเซ็นเราได้อยู่ดี
ค่ะ
ดังนั้นนี่คือตัวแรกตั้งแต่อยู่ในสองแชะตั้งแต่เวอร์ชันแรกเลยว่าแชะแรกที่ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนนั้นน่ะจะไม่เก็บในเครื่อง
อืม
จะส่งไปเลยจะส่งตรงไปที่ผู้ให้บริการเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างแรกความปลอดภัยมันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่แม้กระทั่งไม่ใช่ตรวจสอบอัตลักษณ์ลงทะเบียนธรรมดาก็ปลอดภัยกว่าใช้กระดาษ นะครับ
ค่ะ
นั้นความปลอดภัยนี่คือเรื่องแรกที่เราทำครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้ท่านรองมีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมเกี่ยวกับแอปสองแชะบ้างไหมคะ
ในงานของกสทช.เนี่ยเรื่องสำคัญของเราคือการ กำกับดูแลและคุ้มครองผู้บริโภค และแน่ละครับว่าเราต้องไม่ลืมเรื่องความสะดวกสบายกับความคุ้นชินเดิม ของพี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ แต่มาถึงวันนี้เนี่ยโทรศัพท์สมาร์ทโฟนในมือของท่านไม่ใช่แค่โทรศัพท์มันเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ให้ท่าน บางวันเป็นที่ซื้อประกัน บางวันเป็นทุกอย่างเท่าที่ท่านคิดนอกจากดูหนังฟังเพลงโทรคุยแชทวิดีโอคอล มันเป็นทุกอย่างในโลกอันใหม่ เรื่องสำคัญจากนี้ที่สำนักงานกสทช.ดำเนินการเนี่ยนะครับเราจะยกระดับการลงทะเบียนให้เทียบเท่ากับมาตรฐานของธนาคารที่ใช้กัน มีการทำงานใกล้ชิดระหว่างสำนักงานกสทช.และธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะยกระดับการยืนยันตัวตนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า เค วาย ซี นะครับ Know Your Customer ให้อยู่ในระนาบเดียวกันกับ ธนาคาร ต่อไปนี้อาจจะต้องกวนใจเพิ่มท่านอีกสักนิดหนึ่งอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีในการใช้อัตลักษณ์ นะครับในไม่กี่เดือนจากนี้การลงทะเบียนแบบอัตลักษณ์จะได้ระบบสามชั้นไปฟรีสามชั้นเป็นระบบที่เมื่อตรวจอัตลักษณ์แล้วจะทำให้ท่านสามารถตรวจ ได้ว่าบัตรประจำตัวประชาชนของท่านลงทะเบียนไว้กี่ซิม ท่านสามารถแจ้งได้ในกรณีที่มีซิมที่หายไปหรือมีซิมที่เกินกว่าท่านเคยลงทะเบียนและที่สำคัญที่สุดท่านล็อกได้ว่าบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนั้นจะมีกี่ซิม บางเรื่องเนี่ยมันเป็นการแค่ยืนยันตัวตนมันไม่ใช่ธุรกรรมไม่จำเป็นต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนและกสทช.จะลองทำดูครับว่าจะสำเร็จแค่ไหนอย่างไร
ทีนี้นะคะเราก็ได้รู้แล้วว่าแอปสองแชะคืออะไรแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ